สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนพี่น้องเนาะวันนี้มาตามแนวทาง ปู่แก่นครับผมเนาะ อ่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ได้พี่น้องเด้อ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับผมเนาะ อ่างวดนี้เด็ดพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าอ่าเก้าเจ็ดสองครับผมเนาะเอางวดนี้ อ่าเป็นจังไดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับอ่า
ทีนี้
เป็นจังไดปู
ก็ ถืออัน มันก็หลายปีหลายกลุ่ม เรียนหลายกลุ่ม มันบอก ถึงถึงแต่ใครมาพูดเดียวกับบักตัวนี้
อ่า
โอ
มักตั้วนี้ขันเทียเอา
ผีบอกบอกปู
ที่บอกกันแล้ว อันเทียสามตัวเขาก็สองใส่
โอ้
อ้าว
หืม
นี่
สองใช่ขนาดนี้ไหม
โอ
เนี่ยมักพูดเดียวเลยนะ
้
เออ
มักคู่เดียว
ผู้เดียวอันที่บอกสนกับฟังอยู่เอาอยู่แต่ว่าให้มักมักส้นตัวผู้เดียว
คู่เดียวเลยบอกปู อืม
ผีบอกตัวไหนปู
เอาดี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 เอา
อืมโอ
เอารถ้
อ้าวพี่น้อง
ที่มักมักตัวเดียวศูนย์หกกับหกศูนย์ไอ้นี่แหละของนั่นแหละ
อ่ะ
อืม
ของกันฟังมันบอกเจ็ดศูนย์มาเจ็ดสองเจ็ดสองมาถือของเจ้าอยู่
อ่ะ โอ้เจ็ดสองเจ็ดสาม
เออ
เจ้าก็ถือแล้วก็
อ่ะ
หลายอยู่พอได้หินนี่ละ
อื
พอได้ก็ไปเตียงนี่ละ
ม อ่ะ โอ
แต่ว่าเทียจนมันตีออกนี่มันสองศูนย์หกเนี่ย
้ อ่ะ
แต่ว่าสุมันไก่
อ่ะ
สุมันก็ เขียนไปตามพีเธอ
อ
เขาบือกคือแต่ว่า
ม
มาพูดเดียวแต่ตัวเดียว
อ่ะ เขามาให้ตัวไหนปู
เขามาให้นะ เอ่อตามนี้
อ่ะ
เห็นไหมนะ
โอ
บัด้นี้ขึ้นต้นว่ามันว่าตัวนี้
ฮะ
แปดสามกับ นี่
ขึ้นต้นแปด
อ่ะ
มันว่าขึ้นต้นกับแปดเก้าแปด
สามกับเก้าแปด
แล้วอันตัวไหนอีกแล้ว
เออ
สองหกศูนย์
เออ
วันนี้เมื่อนั้นวันนี้เมื่อนั้น เมื่อต่อไปกับ เพราะว่าอีก จำไว้ว่ามัก
อ่ะ
มักตัวเดียว
โอ้พระกระซิบบอกว่าเถอะ
เออ มันที่เป็นทำนองอันเนี้ย
อื
ที่เป็นทำนอง
ม
หลายงวดที่ผ่านมา
อ่ะ
แปดสามปูท่านว่านะ
อืม ครับผม โอ
ตัวไหน้อีกนะ สอง หกศูนย์
อ่ะ
อืม
วันนี้ต่อมาแล้วมันบวงสรวงมัน
อืม
ผมเรียกว่าสี่ห้าเอาฟังเขา สิบสี่ฟังเขา
อืม
อ่า
ห้าสิบก็ฟังเขา
โอ
อืม้
ใจมาผู้เดียวกับตัวเดียวเองนะ
อ่า
อืม
วันนั้นเนี่ย
ครับผม อืม ก็คือ
มาผู้เดียวกับตัวเดียว
อ่าไผงบหน่อยที่ปู
เออมามาผู้เดียวเลยนะ
อืม
ซ่อง มหาแห่งกันบ่
อืม
มหาเฮงพาม่วน
มหาเมงพระมวล
จดอยู่ว่าผู้เดี๋ยวสิจดไปให้นี่ให้ผู้เดี๋ยว
เอ้ ยข้าเจ้า
อ่าเดี๋ยวจะเขียนให้ไหมดอก
จดไปนี่ โอ้ย
เขียนเขียนเดี๋ยวมัน
จดไปนี่
ลืม
มหาเฮงม่วนชื่น
เออเอาเขียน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 
อ่า บ่หลายช่องปู
มันจื้อบ่ได้
อ่า
จักเป็น
โอ้ยอันลูกศิษย์ลูกหาว่า
ไอ้ไอ้
อยากเบิ่ง
ไอ้ตะแล
อ่า
ว่าแต่เดียวแล้วก็แต่ซื้อแล้วแต่ซ่องระวังเดี๋ยวผมก็ลืม
เออ โอ้
จากที่ซื้อเราผู้เดียวแล้ว
อ่า
นี่แหละคือซ่อง
อืม
เพื่อที่ไปเปิดแต่ก็จักเดียวผมก็
เออ
ไปค้นไปหาบางรถ
อืม
อืม
อันโทรศัพท์คอยนี่มัน ตั้งแต่ราชการนี้หามันใช้บ่ได้
เออ <laughs> โอ้รุ่นนี้ติปู
นี่
เออ
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
เอาแต่ที่แน่ๆเนาะ
แต่ว่า นี่คนนี้เลขนะ
เลข ปู่แก่นเนาะก็คือเลข
อืม
ว่าหลายตัว
ผีมาบอก อ่า ผีอยู่ในวัดในว่านนี่แหละพี่น้อง
ที่เดินบวงสรวงนี่ละ
อ่าเป็นภูมิอยู่นี่ อ่ามาบอกตลอดท่านโดนกับผีตะคอกตะเคียน อ่า บ่รู้ว่าผียังไงเพราะว่า ก็มากระซิบให้จังซี่แหละ เนาะทุกงวดจนได้เฮ็ดได้สร้างพี่น้อง อ่า จนได้เฮ็ดได้สร้างก็ย้อนได้โชคได้หมานเนาะปูเนาะ
อืม
เอาบุญพระเวทเอาบุญพระเวทตั้งแต่ วันที่สิบเก้าฮอที่สามสิบเอ็ดตามผีบอก
เออผีโอ้ผีบอกไว้
อืม
ไว้
อืม
ไปก็บอก ไปบอกกันเริ่มแห่พระเวทไปวันที่สิบเก้า
เออ
มันก็บอก
อืม
สิบเก้า มันก็เป็นสิ้นตัวลง
เนี่ย
อย่างว่า
<laughs>
สิบหกขึ้นมา
อืม
บอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดขึ้นมาว่างั้น
โอ
มันออก้แต่เด็กมันออกสิบหกกับ
อ่ะ
ศูนย์หกขึ้นมางั้นบางห้าก้อนเลย
หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
งานบ่ปู
ว่าไงนะ
กับกับหนึ่งหก
ไอ้ เลขเชิงเชิงน่ะคือข้างบน มันก็ลืมแล้ว
เจ็ดเก้าสอง
เก้าเจ็ดสองมาหันล่าสุด
ว่าอันว่าไงไว้ล่ะก็ซ้อพุ่นมา
อ่าอ่าหกศูนย์เจ็ด แล้วหกศูนย์เจ็ดแล้วก็หลังไปหันอีกอะ
ว่าวันเลขล่างของสิบหกว่าหันนะ
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นเทิงนั้นตัวว่าเดี๋ยวมึงบ่จักลืม
อืม
เออ
ว่าโตมันว่า
อืม
มันบอกมัน
อืม
นั่นล่ะแล้วก็บอกผมก็บอกดีอยู่เด้ ใกล้เคียง
อ่า
ก็เลยจับรหัสเขาได้
อ่า
จับได้กับ กูอยู่ศูนย์หกสมบอกคนนี้ว่าว่ายแค่สองตัวโถตัวนึงเอา
เออ
เอา บัดนี้พอจะบอกกูเด็กมันบอกของนั้นจริงว่าและให้เขากำหนดมาสามคุ้ม
อ่า
อันนั้นเรื่องนี้ว่าหลายดอก
อืม อืมมาในฝันบอกปูด้วยว่านั่งคุยกันเลย
เกิดนั่งคุยกันเสียงของไงเนี่ย
ฮะ
เสียงของเนี่ยเสียงเสียง
โอ้นี่
อื
ของแค่นี้
โอ้นี่
ม
นี่เสียงของแค่นี้เนี่ย
โอ้ตะกี้เคยเห็นอยู่ปู โอ
ของแท้ๆเลยนะ
อื้ มของแท้ๆเด้อบานปู
โอ้ตะกี้ตอนน้อยๆเคยเห็นเขาเจ้าแต่สมัยบ่ค่อยมีเลยปูบ่เห็น
อืม
ไม่คั้นใหม่ๆพวกนั้นนะ
อืม อืม
ไม่ขั้นแม่ใหม่
ไม่ของแท้ๆเลยนะ
อ่าปู
โอ้ตั้งไว้รูปปูโอ้โธ
นี่เนี่ย
นี่ตีเสียงของตี
นี่ละบานนี่
เด้
หาหมองตั้งคนพี่น้อง
เสียงของกันนี่แหละว่าเสียงของเนาะ
อืม
โอ
อืม้ บ่เห็นบ่นี่สู้บ่เห็นบ่นี่เพิ่นว่า
อ้าว พ่นมีตามีคิ้ว
<laughs> เออ
สบตากันบาดนี้พี่น้องเอ้ยบาด
นี่สองของแท้ๆ
หา
โอ้
นี่แหละ
ซองมือเอาพี่น้อง
มันไม่ได้ดอกนั่น
เสียงความนี่ละไหมานี่พี่น้องโอ
เออ โอ้เสียงของนี่ติปู
้
ไก่สร้างอยู่นี่แล้วจับให้
อืม อืม
หืม
สร้างกระจับได้บ่
เอากับเสียงของก็จับตัว
เอาจับ
อืม
แลนฝัด
โอ้ยคือยังเงิน
อืม
โบราณคือยังก็ออกเลยใครเป็นไรผีปอบ
อ่าไล่ปอบ
ไรผีปอบไรอย่างนี้นี่ว่าไรดิ
อืม
มีแต่เกิดทำไปขอเลข
คุณพี่น้องดูเสียงของ
เออ
อ่าเฮ็ดถอยแท้ละ
โอ้ขอน้ำเพิ่นนี่เลยติ
ไม่บักเสียงไปขอผีต้องผีว่ากันไม่ค่อยฮู้เรื่อง
อืม
โอ
มันไม่ค่อยบ่ตัวกันคัก
้
อืมโอ้พี่น้อง
อันคนก็
โอ้
ดู
เป็นมันบ่ตัวเขาเด้อบัดน่ะ
อืม
อืม
เฮินว่าเจ็ดสี่ตัวเด้บักเสียงถามลงไปเจ็ดสามลงอีกบ่คนอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่มา
อืม โอ้ลงอีกบ่ติก็เป็นเจ็ดสองเลย
อันก็เว้าเลยปัญหาเจ็ดสี่ว่าหั่นนั่นบ่ล่ะ
อ่าครับผม
เออ
บักเสียงถามว่าตัวอีกบ่ลงลงอีกบ่บ่เกินเงียบเขา
อืม
ว่างั้นว่าว่างั้นวันนี้ก็
อ่ะ
วันนี้ว่าไงปู
มันก็เอาของสูงกันเนี่ยมา
ห้องสูงสูง
สอนหกไอ้สองหกศูนย์เอ
สองหกศูนย์
โอ้ก็ห้องขึ้นมาเลย
เออมันห้องว่า
โตเด่นพี่น้องเดี๋ยวจะวงกลมให้อ่าผู้ใด
แล้วมาตัวเดียวทุกมันก็บอกเลย
สองหก
โอ้ตึง
อันทุกนี้ก็ถามเลขกังเงินเนี่ยว่าแปดสามตัวนี้
โอ
อืมถึงแปดสาม
้
อันพูดยังไงว่าถามยังแปดเก้า
อ่ะ
อืม
โอ้ยเพราะเพราะกันเลยเราเมื่อใดไปน้ำหาอ้อมวัดนะ
อืม
เอาเสื้อของเนี่ย
เอ้ยแค่เสียงของเนี่ย
โอ้ไล่น้ำหา
น้ำหากัน
อ้อมบ้านเลย
น้ำหาเดี๋ยวมันอยู่มึงใดมึงใด
อืม
อืม
น้องคอยหันมันก็บอกคือแต่บ่เอาแต่เขียนไว้อยู่
อ่า
เขียนไปน้ำเขาอยู่
โอ้สองหกศูนย์เพิ่นว่า
เออ
พูดแล้วสูงสูง
โอ้
แต่ละอืมอะไรนะ
นี่นี่ละปู
อ่า
บ่
นี่กระดาษ
เอามาเออมันลืมลืม
นี่ของปูอยู่พุ่น อันนี้ของเสียงของอยู่นี่
เอาเอาเสียงของเพิ่นบอกมาจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ท่านบอกมาจังซี่พี่น้อง
อ
อืมื
ม
เสียง
เออ
อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
อืม
เยอะคนนี้
มีเท่านี้
เมื่อเท่านี้เรายอดไหลตัวนี้
อืม
อ่า
บ่ไหลเด้
อืม
ได้ออกดูเขียนผีบอกอื่น
อ่าเอาคนห้องถามกันดิ
ไม่
สองหก
มันผีนี่มันย่านของเสียงเด้
อื
โอ้เอาแมนอยู่ปราบผีเนาะไล่
ม
เออบอกเสียงเนี่ยมันก็เอ้ยผีผีย่านของเสียงเลยของแท้เนาะ
ผีคือว่าแหละ ของแท้อีหลีล่ะปู่โอ
อืม้
ถือดีแลนอ้อมวัดได้ติ
มันก็จะไปเขาก็
เออ
ไอ้เทียนน้ำก้นตัวน่ะ
อัน
ผีอยู่แสงนี่น้ำไปแล้ว
เห็นก่อไผ่หลายๆกับบูเขาได้เงือดอยู่ได้ปู่
วาย ขึ้นหบต้นทัน
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยเอา
ไป
อืม
โอ้ยมวนมวนมวน
เออ
เด็กน้อยย่าน
เลขหน้าอย่าง
เด็กน้อยนี่ย่านมัน
สมือยั่งๆอยู่ที่ปู่เนาะ
ว้ายดีๆกันยังไง
อืม
อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะแนวทางของปู่แก่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อืม
อ่าผีเสียงของไล่ล่าเลขอ่าไล่ถามหาเลขพี่น้อง
ว้ายหลายล่าเลยเนาะ
เออ
บางครั้งมันก็บ่กล้า
เออ
ถึงเขาบ่บ่เข้าใจเขาว่าภาษาหนึ่ง
อืม
อืม
เขาบอกภาษาไทยไอ้คนเขาบ่บ่บ่เข้าใจบ่รู้จักภาษาเขา
โอ้แม่น
อืม
คันผีบักเสียงของบักเสียงของนี่มันรู้จักเด่นหมดล่ะ
เออไล่หนีมึงมาจะไสมาจะไสถามเลย
มันน้ำหมดเลย น้ำหมดเลย
โอ
อืม
คือ้เฮ็ดเล่นเนี่ย
เออ ครับผม
คือจังเพิ่นเนี่ยเอ้เขาเท้ายังไม่น่ะ
เอา ตามนั้นครับผม